มีดฟันมาเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นถึงไล่ฆ่าไล่แกงกันมานะโยม
จ้า คือในเมืองหลวงนะมันเกิดเรื่องวุ่นวายผมเป็นทหารในเมืองหลวงพอดีผมนะต้องไปสู้รบแล้วปกป้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผมแทบเอาตัวไม่รอดถูกคนร้ายมาทำร้ายมาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครก็หนีมาที่วัดเนี่ยครับ
ดีแล้วละโยมคิดอะไรไม่ออกนึกถึงพระ นึกถึงพระศาสนา
ครับ
คนเราสมัยนี้นะมันไว้ใจกันไม่ได้หรอกโยมอาธรรมนะมันครอบงำเอาอย่างนี้สิ บวช
โอ้
บวชซะเป็นไงโยม
ไม่เอาหรอกบวชไม่ได้หรอกผมบวชไปแล้วผมมีภาระหน้าที่ต้องทำ
อ้าวบวชไปแล้วแล้วโยมสึกมาทำไมแล้วนะ
โอ้จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะสึกหรอกนะแต่ว่าผมบวชปีน้ำท่วม
อ๋อ
ผมบวชได้พรรษาหนึ่งใช่ไหมผมบวชอยุธยาด้วยแล้วพี่กับพ่อเขาอยู่พิจิตรอยู่แล้ว
อืม อืม
เขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะพระลูกในชายจะอยู่ยังไงเขาก็เลยเดินทางจากพิจิตรมาที่อยุธยาแล้วกุฏิผมเนี่ยน้ำมันท่วมอยู่ไอเราก็อยู่ในกุฏิพ่อกับพี่ที่เป็นทหารเนี่ยเขาก็เดินผ่านผมเนี่ยไปดูกุฏิ พอเขาผ่านออกมาผมสึกเลยครับ
อ้าวสึกทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกว่าทหารผ่านศึก
มันคนละศึกกันแล้ว คนละศึกแล้วโยมอ้าวแล้วเป็นเป็นไงจะให้หลวงพ่อช่วยอะไรล่ะลูก
เลี้ยงเด็กไว้ให้ผมหน่อย
อ๋อเลี้ยงเด็ก
แล้วก็แหวนวงนี้เวลาเด็กโตก็ให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไปเจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
อืม อ่ะมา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  ประเคนมาประเคนมาจะได้ฉันซะเลย
เด็ก
ประเคนมาให้ฉันซะเลยเดี๋ยวจะดูแลให้ไม่ต้องห่วงหรอกโยม
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับหลวงพ่อ
อ่าอ่าอ่าโชคดีโชคดีโชคดี
ครับ
ไอ้หนู
ฮะ
อยู่ในเมืองใช่ไหมลูก
ครับ
ในเมืองนี่เขาไม่มีใบมีดโกนไง
ทำไม
หนวดเขาเฟิร์มหมดเลยลูกเอ้ย
โกนไม่ได้ครับหลวงพ่อ
ทำไมล่ะโยม
เดี๋ยวหน้าหวานฮะ
ดึงไปหล่อซะแล้วลูก ชีวิตเรานะ
ไปนะครับหลวงพ่อ
อ่าเจริญพรเจริญพรโยม